สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับหมอเบญทำนายไพ่ออราเคิลนะ ใครที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ อาจารย์ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดคอมเมนต์ เพื่อน้อมรับคำทำนายดีๆจากคลิปนี้ด้วยนะคะ ใครที่สนใจดูดวงส่วนตัว วอลเปเปอร์เสริมดวงและของเสริมดวงต่างๆนะคะ ทัก ไอ ดี ด้านล่างมาได้เลยนะ ในช่วงนี้ยังมีโปรโมชั่นพิเศษอยู่นะคะ อาจารย์ขอบคุณมากนะคะสำหรับใครที่ส่ง Super Thanks มาให้นะคะ ขอบคุณมากจริงๆนะคะ นี่เป็นดวงในวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะ ยังเป็นเดือนแรกของปีอยู่นะคะ ดวงนะคะของคนที่เกิดลัคนาหรือว่าราศีมังกรนะ ดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีเลยนะคะอ่ะเรามาเริ่มกันเลยเนาะในช่วงแรกอาจารย์จะขออนุญาตสับไพ่สักครู่นะคะ อาจารย์จะสับไพ่สดๆเลยนะ ในการอัดคลิปนะ ใครที่เอ่อรอไม่ไหวนะคะ ให้กอไปในช่วงทำนายเลยได้นะคะอ่ะเรามาเริ่มกันเลยเนาะ ขออำนาจไพ่จงบอกหน่อยค่ะว่าการงานของชาวราศีมังกรนะคะ ในครึ่งเดือนหลังจะเป็นอย่างไรบ้างคะ ขออำนาจไพ่จงบอกหน่อยค่ะ การเงิน ของชาวราศีมังกร ในครึ่งเดือนหลังจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ขออำนาจไพ่จงบอกหน่อยค่ะ ขออำนาจไพ่จงบอกหน่อยค่ะเรื่องสุขภาพและโชคลาภของชาวราศีมังกรในครึ่งเดือนหลังจะเป็นอย่างไรบ้างคะ ขออำนาจไพ่จงบอกหน่อยค่ะ ความรักของคนโสดนะคะ ชาวราศีมังกรในครึ่งเดือนหลังจะเป็นอย่างไรบ้างคะ ขออำนาจไพ่จงบอกหน่อยค่ะ ความรักของคนมีคู่หรือคนที่คบแล้วก็คุยกันเกินหกเดือน จะเป็นอย่างไรบ้างคะ ขออำนาจไพ่จงบอกหน่อยค่ะ ความรักของคนที่ไม่ชัดเจนหรือคนที่คบและคุยกันยังไม่ถึงหกเดือน จะเป็นอย่างไรกันบ้างคะ ขออำนาจไพ่จงบอกหน่อยค่ะ ความรักอาจารย์จะใช้ไพ่รักด้วยนะคะ มาเริ่มกันเลยนะ สับไพ่เสร็จแล้วนะคะ มาเริ่มกันที่การงานกันก่อนเลยเนาะ การงานนะคะ ในช่วงนี้นะ ใครที่เคยลำบากเคยทุกข์เรื่องงานมานะคะ จะหลุดพ้นแล้วนะคะ ปัญหาต่างๆนะคะ ที่เคยมีนะ จะแก้ไขได้นะคะ เจ้านายจะรัก เจ้านายจะเอ็นดู มีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งสมดังที่คุณหวังไว้นะคะ และในช่วงนี้นะ มีโอกาสหางานเสริมนะคะ ที่สร้างรายได้มากขึ้นนะคะ ให้กับตัวเองได้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะหยิบจับอะไรในช่วงนี้นะ จะเป็นเงินเป็นทองและชีวิตการงานนะคะ จะดีกว่าเดิมที่ผ่านมาแน่นอนนะคะ ต่อไปเป็นเรื่องการเงินบ้างค่ะ ใครที่อยากมีบ้านมีรถนะในช่วงนี้นะคะ ให้เบาๆลงไปก่อนนะ อย่าเพิ่งสร้างหนี้ในช่วงนี้นะคะ ให้ใช้ชีวิตแบบนี้ไปก่อนนะ อย่าเพิ่งไปกู้ซื้อบ้าน กู้ซื้อรถอะไรเพิ่มนะคะ คุณเป็นคนมีพรสวรรค์ในการหาเงินนะ แต่ว่าในช่วงนี้ยังไม่เหมาะเท่าไหร่นะคะ เอ่อ ดูเหมือนกับว่าในช่วงนี้คุณจะโฟกัสไปกับการงาน จนไม่มีสติกับการหาเงิน หรือว่าอาจจะมีเรื่องอื่นเนี่ยเข้ามากวนสมาธิในการหาเงินนะคะ หรือบางท่านเนี่ยอาจจะหาเงินมากจนเกินไป จนลืมดูแลสุขภาพของตัวเองนะคะ เพราะว่ามันจะส่งผลไปถึงสุขภาพด้วยนะไพ่ใบนี้นะคะ ส่วนเรื่องพรสวรรค์เนี่ยคุณสามารถนะคะหาเงินจากสิ่งที่มีอยู่หรือว่าสิ่งที่ถนัดได้ เช่นอาชีพอิสระอาชีพเสริมหรืออาชีพที่สามารถเลี้ยงตัวเองได้ทั้งนั้นนะคะ คุณสามารถหารายได้จากสิ่งที่คุณรู้จักดีได้อยู่แล้วนะ ช่วยเสริม โอ้โหเหนือขึ้นมาเลย ช่วยเสริมสร้างนะคะ เรื่องโอกาสทางด้านหน้าที่การงานของคุณด้วยนะ ให้มันต่อกันมากๆเลย ต่อไปมาเรื่องสุขภาพแล้วก็โชคลาภนะคะ โชคลาภนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้ชายค่ะ สามารถขอได้หรือว่าจะได้โชคจากผู้ชาย เทวดาที่คุ้มครองตัวคุณนะคะ ส่วนเรื่องสุขภาพนะ เอ่อ แข็งแรงดีค่ะ ระวังลมเพลมพัดนะ อาจจะเป็นโรคติดเชื้ออะไร เอ่อ อาจจะแบบ ไปนู่นนี่นั่นที่มีคนเยอะๆอ่ะ แล้วป้องกันด้วยนะ อาจจะติดหวัดติดโควิดหรืออะไรที่คนอื่นเขาเป็นเนี่ยได้ง่ายนะคะ เพราะฉะนั้นให้ระวังไว้ด้วยนะ ต่อไปความรักค่ะ ความรักกันหน่อยไหม อ่ะ เริ่มที่คนโสดกันก่อนเลยนะ ความรักของคนโสดนะ คุณเป็นคนที่คิดมาก กลัวมากๆ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย เจอกับความรักที่ไม่ค่อยโอเคนะ โดนทำร้ายตลอด โดน เอ่อ นอกใจตลอดนะคะ มันเลยทำให้คุณเนี่ยเวลามีคนเข้ามาคุยด้วยเนี่ย คุณก็จะรู้สึกคิดมาก รู้สึกเป็นกังวลนะคะ อืม เหมือนคุณอาจจะต้องปรับ เปลี่ยนแปลงความคิดตรงนี้ใหม่อะนะคะ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถามว่าที่ผ่านมาเจ็บไหมเจ็บ โดนหลอกจริง แต่ว่า เอ่อ คนเรามันไม่ได้เป็นแบบนั้นกันทุกคนนะคะ คุณจะเอาคนเก่าเนี่ยมาเทียบกับคนใหม่แล้วคิดว่าคนใหม่เนี่ยจะเป็นแบบนั้น หรือว่าคนที่เข้าหาคุณเนี่ยจะเป็นแบบนั้นไม่ได้นะ เพราะว่าช่วงนี้มันมีเกณฑ์ที่คนที่นิสัยคล้ายๆคุณ หรือว่าคนที่ตรงสเปคเนี่ยจะเข้ามาชอบคุณนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณควรจะเปิดโอกาสให้ตัวเองนะ คนโสดจ๋า ต่อไปความรักของคนมีคู่กันบ้างค่ะ อืม คนมีคู่สวีทหวานเหมือน เหมือน แรกๆเลย เหมือนช่วง เอ่อ ที่เพิ่งคบกันใหม่ๆเลยนะ แล้วก็ใครที่ห่างไกลกันนะคะ คู่คิดถึงคุณนะ ไม่ใช่แค่คุณคิดถึงเขานะ เขาก็คิดถึงคุณเหมือนกัน ส่วนคุณเนี่ยก็คิดถึงเรื่องราวในอดีตหรือว่า คนในอดีตเนี่ยกำลังคิดถึงคุณอยู่นะคะ บางคนเนี่ยยังลืมแฟนเก่าไม่ได้เลยนะ หรือว่าคนที่เคยมีครอบครัวมาแล้วเนี่ยเขาอาจจะต้องแบบมีการคุยกัน มีการดูคู่คู่ของคุณนะคะ ดูแลกัน ดูแลลูกด้วยกันอะไรประมาณอย่างเงี้ย อาจจะต้องยังเกี่ยวข้องกับเอ่อคนเก่าๆอยู่ด้วยนะคะ เรื่องคู่ของคุณนะ อืม แล้วก็ ช่วงนี้เป็นช่วงศึกษาดูใจกันอยู่นะคะ เอ่อ ยังต้องเรียนรู้นิสัยกันไปเรื่อยๆนะ จะมีนิสัยใหม่ๆเนี่ยมาให้คุณจดจำอยู่เรื่อยๆนะคะ เพราะว่า มันยังไม่ได้พัฒนาไปถึงขั้นแต่งงานกันนะคะ เพราะว่ามันอยู่ในช่วงที่ยังศึกษาดูใจกันอยู่เนาะ และเขาเป็นคนหน้าตาดี เจอคนรักที่แบบคลั่งรักเลยอะ คนนี้เขาคลั่งรักคุณมากดูสิ เขาคิดว่าคุณอะคือพรหมลิขิตของเขาเลยนะคะ ต่อไปความรักของคนที่ไม่ชัดเจนกันบ้างค่ะ อืม เขาเป็นคนที่ขี้หึงมากๆเลย คนคนนี้ที่คุณคุยอยู่คนนี้เป็นคนขี้หึงขี้หวงคิดมาก ดูเหมือนกับว่าไม่ค่อยไม่ค่อยให้อิสระกับคุณสักเท่าไหร่ คุณรู้สึกอึดอัดรู้สึก อืม อยากที่จะให้เขาเป็นแฟนนี่แหละ เพราะเขารักคุณหึงคุณหวงคุณ แต่คุณก็ต้องการอิสระนิดนึง เพราะฉะนั้นอาจจะต้องมีการปรับตัวเรื่องนี้กันใหม่ คุยกันใหม่นะคะ ความรักถึงจะไปด้วยกันได้ยืดนะคะ ดูสินะ ถ้าเกิดคุณไม่ปรับไม่เปลี่ยนเรื่องหึงหวงกันหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันอาจจะทำให้คุณเนี่ย หรือว่าเขาเนี่ย ต้องจบความสัมพันธ์นี้ลงนะ เพราะว่ามันทนไม่ไหวเนาะ มันมันอึดอัดนะ ความสัมพันธ์แบบนี้นะคะ นี่คือความรู้สึกของของเขานะ ต่อไปนะคะ มาดูกันว่าพระแม่การีมีข้อความอะไร ฝากถึงคุณคะขออำนาจไพ่จงบอกหน่อยค่ะ ได้ไพ่พระแม่การี หมายเลขสามสิบเก้านะคะ เรามาดูข้อความจากพระแม่กันค่ะ ไพ่โมกษะนะคะใบนี้สอนเราว่าความทุกข์มิใช่สิ่งที่น่าละอาย แต่เป็นเครื่องแสดงถึงเกียรติยศที่จะทำให้เราเข้าใจสัจธรรมมากขึ้น หากเราเรียนรู้ทุกข์แล้ว เราจะรู้วิธีจัดการกับความทุกข์ได้ดีขึ้น ซึ่งจะนำไปสู่ความสงบสุข เป็นอิสระจากเครื่องพันธนาการทั้งปวง ช่วงเวลาที่เราเป็นทุกข์ เป็นเหมือนยาพิษที่ทำลายร่างกายและจิตใจของเรา และเราจำเป็นที่จะต้องรับมือและเรียนรู้ที่จะปล่อยวางไพ่ออราเคิลใบนี้บ่งบอกถึงการเข้าใจตัวเองและการเกิดปัญญารู้แจ้ง แม้จะมีหลายอย่างที่คุณต้องลงมือทำด้วยตัวเอง จึงจะสำเร็จ แต่ก็มีหลายอย่างที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์สามารถช่วยคุณได้ ถ้าคุณสวดมนต์ภาวนาให้องค์เทพ ถ้าคุณกำลังประสบกับปัญหาที่หนักอยู่ในขณะนี้ คุณสงสัยว่าตัวคุณจะสามารถผ่านไปได้หรือไม่ ไพ่ออราเคิลใบนี้ตอบคุณว่าคุณจะสามารถทำได้ ถึงเวลาที่คุณจะได้เป็นอิสระจากปัญหาที่คุณเจอแล้วนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะมีความสุขสมหวังร่ำรวยกันทุกคนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะ ใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ ทัก ไอ ดี ด้านล่างมาได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ